สวัสดีและสวัสดีเอฟทีทุกท่านที่ติดตามนะครับสม้มสวัสดีย้มสาวๆทุกคนวันนี้มาพบกบับบทตนจริงเคยนะวันนี้บทต้นจะพาทุกคนพยายามมองนะทุกคนมองอาจะจะยู่บ่ยู่นะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ทางฝนทางลมลมถล,ล,ล่มน้ํเติมไปหมดเลยล้ำไหลพวกแห้งบพราว่ามองเข้า,ายู่รบวนะบางที่น้ําชัดไปละกัไปเพิ่งน้ากัดน,นะทุกคนนะ มองข้างกใชายอยู่ทางเนือนะทุกคนนะน้ำปลาแทะทุกคนมองเ้างกบเห็นจำ้ำงชัย น้ำออกไปแล้วมองเข้าใช้ย,ยุ่งนี้ทุกคน,นนะเห็นตนู้มือคือมอคแห้งใช้น้ำชัดลงไปใต้ทุกคน,นดีห้ามไปวังวังวังนะ ว่ามันห็นหรือโบอันนี้ก็ยังคึน้นผลอยู่ทุกคนผลหากระเซ้าตกนะทองคนดคืนเลยดีไซน์ละมองเฮาบันนี้คือห็นเพราะเห็นน่ทุกคนมองนะ นุ้ยโผน้ำไหลมามขึ้นนี่ทุกคนน้ำไหลรัดเลยร้อมแห้งของมันนะแต่หูม่วงห้ามไปข้างยู่จุดจุดใส่รับบัตรนี่ตามนี้ก็ประหิดวางง่ายนี่ก็บ่เหิดทำ ມັນເປັນຫຼາຍຄັ ท่านีมาเอาเก็บเผืองแล้วปะยังมือบาดแล้วปะมาฮอนบอสนี่ยทุกคนทางทีมงานเอาปิ้งหนูนี่ปิ้งหนูตัวนึ่งกับปาดกระปดขา,าดเน้าสามตัวขึ้นเลยเงียตัวนึงกินเป็นอาหารเช้านะบางที่ได้กินข้าวเช้าก็ได้ไปเบิ่ง ไปเที่ยวไปส้มเบิ้งธาตุนั้นทุกคนธาตุหินนะเอืนทารตีวดเดี๋ยวอยจะว่าทุกคนได้ทีมง,งานไปเบิง้งทีมงานเพื่อนอยากไปนะจ่าจทีมง,งานมาได้ถ้าเพื่อนไปนะกินข้าวกับอี้มาแะทุกคนปิงกับป้ากับปิงนู่หอกันรืมถ่าให้พี่น้องเบิ้งตอนกินข้าวกันอีม้มมนยังขึ้นหูมือ เยอะไงเพ่อนนะเออเยอะไงกะวันนี้เราก็จะได้ไปเที่ยวด่านนะพาทุกคนไปเลาะเที่ยวเลาะชมมืองธาตุหินไปติดตามไปนตกกันตอนนี้กะแดดเนาะอยู่นะทุกคนนะไอ้ทีมงานเขายังไปกวาคนหนึ่งมาฮอดทางเฮาธาตุอันทุกคนเป็นฝ่ายของชาวบ้านเอาผู้เ้ย ควายดอดนี่เขาก็ไ่เคยเห็นควายดอดตะเฮิองแล้วทุกคนนี่หากเห็นนี่เธอหน่ดูควายขา่ามาแล้วโจิ๋งงาหย่างไปก่อนแล้วคนหนึง่งเอาไปดินเบิง้งธาตุนิกาถ่ายบรรยากาศตามทางให้พี่น้องเบิ้งนะเพราะว่าคอยกับไปแต่เฮิองแล้วไม่ได้ไปแต่เฮิองแล้วทุกคนนะไปตั้งแต่ผู้ กระโดินไล่ยังไม่ได้ไปไปฮะกไปอีกเทอานี่ไปเบิ้งนะเป็นช่องเทอานี่นะไปกะนแถวนี้มันจะเป็นดาดนะทุกคนนะทางมันจะแปดอยู่นะทุกคนเพราะว่าช่งเดินสี่แหมก็น,นี่นะขอเจ้าขึ้นมาเฮ็ดบุญบุญาธาตุนี่นะบุญาธาตุตี่นี่ ขึ้นมากอะมกักทายบังกระต๊อกนี่ไงกับทายบรรพูมากสมทบดีนะทุกคนกไาลอยู่แต่ค้อยไม่ได้ขึ้นมากนะตอนมื้อใิดบุญนะนั่นเป็นตามทางขึ้นเนี่ยทุกคนทางรถขึ้นนะน้ำไหลน้ำยังไหลยอยู่เพราะว่าฝนตกม่ขึ้นนี้ งานทุกคนแถวนี้มันจะเป็นแปลนแบบคนทำความสะอาดไว้เลยนะแต่มันเป็นบุ้งนี่นี่นะอ่อนน้ำโดยก้าวเดินชิปมีแต่น้ำทั้งหมดเลยแถวนี้น้ำเต็มเลยแถวนี้นะนี่มีแต่น้ำทั้งหมดตามทางนี่เวลาไปตกแห้งนะมันเป็นว่างเอารื้อยู่กับเคิร์กนี่ทุกคนพระทางนนั้กระดานนี่ทางเขาอยากไปตนากระดานมันเป็นดงอระมนีกับเคิร์กเท่านั้นแต่มันเป็นหนอง ในป้าก็เดินทางต้อนะำวันนี้นนมาในน้องห้องรานนะทุกคนก็เซล เอากระถ่ายบรรยากาศทางไป,ไปเรื่อยนะทุกคนนะให้พี่ให้น้องเบิงนะ ก่อนที่คอยกลับบ้านวันนี้นะทุกคนนะคอยกได้ผ้าทางทิ้งมารหรือผ้าทุกคนมาโลเที่ยวชมธรรมชาติบนสถานที่ชักซีตอ,อาทิตย์สามนะทุกคนว่านเป็นเน้วใดนะคอยกมาเธอหนึงมาแต่เฮงพูละแต่เมื่มาครั้งที่ชองกัตอนนี้ลนะไปรับช้มไปเบิ้งน้ำกัน นีเขาเจ้าเขียนไว้ทุกคนแต่เขาเอาอยัางเขีนเอาซีอยู่ซี้นะบ่นี่ก็เขียนเป็นภาษาล่ากันทุกคนนะเขาเขียนว่าน้ำชางแก้วนะทุกคนเดี๋ยววันนี้คอยพาทุกคนไปเบิ่งน้ำชางว่าเป็นเนี่ยใดน,นะ นี่ก็เป็นทรายน้ำไหลมันตะทึ่งวัาทุกคนนะอันนี้นี่น้ำซางนี่ขอเจ้าเอาก้อนกี่หินมาปะว่างไว้ทุกคนเอาปูนมาก็ว่าแล้วก็มา,ให,หา,านะให้น้ำนี่ไหลลงน้ำซางขอเจ้าไว้นะให้น้ำนี่ไหลลงไปทางไม้เลยเน้ำซางกันย่ายูนแต่ วัดมันอี็นยังค่อยกับโบหูนะทุกคนเป็นอยังขอถึงเอิ้นน้ำทางแก้วนี่นะน้ำก็ใสขนาด ทานยูชงนั้นทุกคนทานนะคอยจะพาทุกคนไปเบิงนี้นะดูชงนั้นละไม่เข้าไปไปเบิกก็เลยนะเพื่อมีเป็นการเซวลาทุกคนข้ามานี่ดิบางขาอยู่ขาเช่าอานนี้ทุกคนเพราะว่าสถานนี้สถานที่นี่นะเขาเจ้ามาให้บุญาอยยู่นี่สุดหลายทุกคนเพราะว่ามันมีสันญ,ญาณโทรสัญญานเน็ตสัญญาานนีก้กระชี้จี้ขึ้นนี่นะ บริเวณนี้เดี๋ยทางทีมงานก็นกนดินขาดดินมาหลายวันละสามมือสี่มือละเดี๋ยวนัง่งต่อชาวเซเชลเดี๋ยวห้าไปเที่ยวชวมเบิง้งธาตุนะทุกคนนะธาตุหินที่คอยจะพาทุกคนมาเบิ้งนะ,ดะกกนเดี๋ยวสลากะทุกคนเดี๋ยวเพื่อเกิดหลังกระซี่ข้อเท้าละ ดีถาดนะทุะกคนเอามาไกลๆนะเอามาใะนกาต้องคอเน,น,นี่ยงเพิ่นทุกคนเอาไปกราบ่นก่อนเอาถือมีดอกไม้เหาเห็นกุกจำปาเด,ดาา็ดเอาชงใบเพรเป็นดอกไม้ให้เอาไปบูชาเพคนนะ

มีซื้อซื้อเพิ่นก่อนนะทุกคนขอเจ้ากินไว้นะเอามาถ่ายเะาก็ได้ขออนุญาตเพป่นนะทุกคนนะขอเพิ่นแล้วเลยอันนี้ก็แม้นะทุกคนนะบุกนึง ของให้มากไปหน้อยเขาก็เข,าเข้ามาถ่ายได้นะทุกคนนี่โหฮักนะทุกคนเด้อัดน้อยนะยหมดกระดิ่งต้งว่าจอกระดิ่ง มีหน้านี้ก็มีแต่ผ้าเอางนัน,นทุกคนที่ชาวบ้านเขาขึ้นมาไว้เป็นสักระบูชาอยู่ใต้พระธาตุวันนี้นะนมีห้อยงูงห้อยควายทุกคน อาจจะเหม็นมาอยูม่อคืนนี้นะองควายคนตกคืนาานี่มาบังร่มบังลนนี่าเจ้าเอาขึ้นมาใหม่ทุกคนทาน ันที่ห้าลุกไปเบิกศาลาทุกคนนะเดี๋ยวพูดน,นะคนตกเราพูดกนเขาอุกมานี่ก็เป็นศาลาทุกคนเวลาเขาเจ้าเฮ็ดบุญเฮ็ดอีหอย่ยังหรือเขามาเยี่ยมมาสมมีมีพระมานะเขาเจ้าก็ขึ้นมาอยู่ศา,าลาแล้ว กะเคืองอยูชนานี่กะมียูครบทุกคนหม้อหม้อนึ่งหมอ้อแกงชนะที่นอนมุ้งยังมีมดน,นะดิหลังจากผ้าพี่พาน้องมาส้มแล้วนะทุกคนนะเฮ้ากะจะเดินทางลงกลับบนเก้าพวกมันมมื้อทางเก้านะเพราะว่าทางลัดมันมีมากได้แต่ทางดีนะคอยหูแต่ทางดียวทางมานี่อื่นนี่ไม่ได้หูนะ ก็ย่างก้าขึ้นมาเก้าพุ่ธละหลังจากเฮาเลาะมาแต่ทึงธาตุเป็นทุกคนเลาะมาล้มก็เห็นบ่อน,นี่ก็งามอีกเป็นแบบหนึ่งทุกคนก่อนหินนี่ทางทีศมาเราเดินทางย่างไปก่อนละต้นอีหยังวะต้นตาดเนาะวะทึงเงินหินเงินทุกคน ทังหินนก็นมีต้นไม้ทั้งโมดด้วยะอันนี้น่าจะเป็นทางทุกคนงามมงามอันนี้มีห้างเนี่ยทุกคนนะสงสัยแตะกี้ตอนท่ละมิาลานะพระหรืออัเญยาคู่มาทุกคนมาพักเช่าอยู่นี่กรนผลได้ยังดีดนี่นี่ทางเธอกก็มีอันมุ่งนี่ ขออินทางอยู่ลุ้มนี่ขอเจ้าขะเจ้านะมีอ,อึนฉล่าก็เมนตะกี้ตนขอท่าตรางนะทุกคนเป็นมันก็ต่างไปนี่กันเดี๋ยวันนี้ก็มีมุ้งนี่มีโหดแน่มีกระโวยมีหมอนมีผ้ามีชาติกาถือว่าครบอยู่ทุกคนนะ อ่อนธรรมชาตินะทุกคนเบ่งมาทั้งเลือกับงามสำหรับก้อยนะขึ้นมาในยันมันเนึ้นนก,นก,ก็เป็นหินตั้งรูกระพกอยู่ทุกคนถือว่างามนะธรรมารชาติสร้างขึ้นเองนี่ก็โอเคนะทุกคนคลิปนี้กับว,ว่าต้นกระสิคอจบเพียงเท่านี้นะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามได้ฮับสม้มคลิปหนะ้าพรอกันไหม